คุณต้องเลือกด้วยความหวัง คุณต้องเลือกด้วยอนาคต คุณต้องเลือกว่าวันพรุ่งนี้มันยังดีกว่าวันนี้ได้ ไม่ใช่เลือกเพราะกลัวแพ้ ไม่ใช่เพราะเลือกตั้งเพราะกลัวรัฐประหาร มีรัฐประหารหัวหน้ากับเลขากับสสทุกคนไปยืนอยู่หน้าสภามันจะเอาปืนมายิงทุกคนให้มันรู้ไป เขาบอกยุบพรรคต้องอยู่ให้เป็น อีกเวทีหนึ่งเพิ่งบอกมาต้องสู้ให้เป็นไม่งั้นโดนยุบพรรคยุบพรรคแล้วไงอ่ะ ยุบอนาคตใหม่ไปแล้วเป็นยังไงอ่ะ ปัดโธ ครับ ปัดโธ สำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่กำลังฟังอยู่ทางบ้าน ที่ไม่เคยคิดที่จะเลือกผม แล้วก็ไม่เคยที่จะเลือกคุณเพชร ผมขอสัญญากับท่านตรงนี้ว่ายังไงยังไงผมก็ยังเป็นผู้แทนราษฎรของท่านอยู่เหมือนเดิม ผมจะซื้อใจท่านให้ได้ในวันใดวันหนึ่งการเลือกตั้งนี้ไม่ได้การเลือกตั้งครั้งหน้าท่านต้องเลือกผม ก้าวไกลต้องชนะ ผมจะแสวงจุดร่วมสู่จุดต่างจนกระทั่ง เราสามารถที่จะเป็นผู้แทนราษฎรที่แท้จริงของท่านได้สักวันหนึ่ง สุดท้าย สำหรับเพื่อนๆพี่น้องพรรคก้าวไกลทุกคน ว่าที่ผู้สมัคร สกไปตั้งวงอยู่ตรงนั้นหัวหน้าเห็นนะ สมาชิก อาสาสมัคร คืนนี้ปราศัยเสร็จกลับบ้านไปนอนหลับให้สบายครับ พักเอาแรงให้เต็มที่ เพราะเช้าวันพรุ่งนี้เรายังต้องสู้ต่ออีกหนึ่งวัน เราจะเคาะทุกประตู เราจะเดินทุกถนน เราจะตอบคำถามทุกคำถาม เราจะฟังทุกคำพูด จนกว่าเราจะซื้อใจพ่อแม่พี่น้องจตุจักรหลักสี่ให้ได้ทุกคนส่งเพชร กรุณพลเข้าสภา เปลี่ยนความกลัว เปลี่ยนความกลัวให้เป็นความหวัง เปลี่ยนคืนที่มืดมนของประชาชนให้เป็นวันที่สดใสขึ้นซับน้ำตาให้พี่น้องประชาชนไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับ